More bunny food.
โอ้พอแล้วพอแล้ว
There's
พอแล้วครับเขาอิ่ม
พอแล้ว That's already a
they
แล้ว
lot there.
have food all over here.
They're gonna be too full.
Can I go?
Right?
But that's not for bunnies. Why don't you put the pellets on your hand and give it to give it
Dylan, look. Dylan, look, the bunnies are eating a lot.
<laughs>
What is this?
Look, look what Demi is doing.
What is this?
Those are toys.
อะไรเดี๋ยวนะไม่เอา
โอ้ดิเลนปีนเข้าไป
ว้าวดีแลน
Do you wanna feed them? Do you wanna come out and feed them?
ดีแลน give them some food. มัมมัมนี่ ไงเดมี่
I don't want to feed them.
I didn't. Oh, Milo, Milo, oh, Milo. อ๋อ
เอาด้วยอ่ะให้
อันนั้นอะไร
ให้กระต่ายนะเดมี่
มันจะไม่กินใช่ไหม
ไม่ไม่เดมี่ไม่กินอ่ะเดมี่ให้กระต่าย
มีสายมัมมัม
ชอบ
โอ้อ่ะเจมี่เจมี่
โอ้โห
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ดูเราไปเอาละ
ให้มันออกมามันจะได้ เจมี่
เดมี่ไปเอาละ
เจมี่ โอ๊ย
โอ้โหเละเละแล้วเละแล้ว
Not too much, not too much, Dylan. There's already, there's already enough there.
Enough, Dylan, enough. They're not gonna eat all. ชอบหูอ่ะหู
เดี๋ยวนี้คือเขาเอาไปเล่นละ
Dylan, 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 touch the bunny ears. ทำอะไรเนี่ย Look, the bunnies are eating it. คนนี้ทำอะไรเนี่ย
Oh.
อะไรคะ
Wow, they're eating from your hand.
นี่ทำอะไรครับ
ชอบมากเลยเนี่ย
นี่
ของ Auntie เจดี้
เดี๋ยวนี้ใคร
อะไรครับ
เจมี่
I'll put one.
เขาเริ่มเดินตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ทำอะไรจะโลกฮะ
หนึ่งปีพอดี
อืม
ครับขอบคุณครับ
อู้ระวังหัวระวัง
จู ทำไมลูกค้างไว้ที่ปากงั้นนะลูก กินเข้าไปสิ
น้องผักได้ไหม